สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นกันค่ะ จะเป็นน้อง noob นะคะ อยู่ในปืนใหญ่อันนี้เลยนะน่ารักมากๆค่ะ ใส่ออกมานะคะจะอยู่ข้างๆไหล่ของเราแบบนี้นะคะ โดยชิ้นนะคะแจกทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ชิ้นค่ะ แล้วก็ณตอนนี้นะ มีคนรับไปแล้วเนี่ยทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะมีชื่อว่า Mega Hide and Seek นะคะ จะเป็น map ซ่อนหานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ ในส่วนของวิธีการรับของฟรีนะทุกคนทางด้านขวามือเนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นสัญลักษณ์เจ้าน้อง noob ตัวนี้นะพอเรากดเข้ามานะคะ มันจะมี quest นะคะทั้งหมด สี่ อย่างค่ะ อันแรกนะคะเราเนี่ยจะต้องชนะเกมนี้นะคะ เป็นเกมซ่อนหาเนี่ยให้ชนะนะคะทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ มันจะมีตัวเลขบอกเราอยู่นะ แล้วก็ต่อมานะคะเราเนี่ยจะต้องมาใช้ปืนใหญ่นะคะ มันจะมีสัญลักษณ์นะคะ เป็นรูปภาพเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในตัว map นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเจ้าปืนใหญ่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนี่ ถ้าเกิดใครนะคะสังเกตดีๆนะคะ มันจะมีปืนใหญ่อยู่รอบๆ map นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยใช้ปืนใหญ่ให้ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองหาดูซิว่ามันมีบริเวณอื่นหรือเปล่านะคะ ทุกคนอ่าอย่างนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าปืนใหญ่นั่นเองนะคะ จะอยู่บนเตียงนะคะ ปลายเตียงเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับปืนใหญ่นะเขาจะอยู่บริเวณต่างๆนะคะ ตรงนู้นก็มีอีกอันหนึ่งนะ ให้ทุกคนเนี่ยใช้ปืนใหญ่นะคะหนึ่งรอบนะ แล้วหลังจากที่ใช้ปืนใหญ่มาทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่า cannon นะคะ ให้เลื่อนหาลงมานะนี่ ถ้าเกิดว่าเรานะคะใช้ปืนใหญ่แล้วเนี่ยพอเราเลื่อนหาลงมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นนะคะให้เรากดเคลมค่ะมันเป็นสีเขียวนะ ทุกคนเนี่ยจะต้องมากดเคลมตรงนี้ก่อนนะ ตรง quest เนี่ยที่มันเป็นปืนใหญ่นะคะ จึงจะสำเร็จนะ หากว่าไม่ได้กดเคลมตรงบัตรตรงนี้นะคะ ทุกคนมันจะไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับ quest ที่สามเนี่ยอันนี้นะคะจะเป็นการเล่น map ในนี้เนี่ยเป็นด่านต่างๆนะคะ ทั้งหมด ห้า ด่านให้ครบนะคะ แล้วก็สำหรับอันสุดท้ายนะคะ เราเนี่ยจะต้องเป็นคนหาค่ะ แล้วก็หาคนซ่อนให้เจอนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ คนค่ะ หากว่าเรานะคะทำครบทั้งหมด สี่ quest ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะรับของฟรีนะคะแล้วก็จะต้องเป็น สองหมื่นห้าพัน คนแรกนะคะที่ทำ quest เหล่านี้สำเร็จค่ะ และทุกคนเนี่ยก็สามารถมากดเคลมตรงนี้ได้ทันทีเลยนะ โอเคทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงนี้นะ ยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ